ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องแมว9ชีวิต นี่คือเรื่องจริงที่จะทำให้คุณต้องอึ้ง พบกับแซมผู้ไม่มีวันจม แมวที่รอดชีวิตจากเรืออับปางถึง 3 ครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2จริงๆ แล้วแซมมีชื่อเดิมว่าออสการ์ เป็นแมวลายขาวดำสัญชาติเยอรมนีที่เกิดช่วงปี 1939 ต่อมาถูกนำขึ้นเรือบิสมาร์กเพื่อกำจัดหนู เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 1941 เรือบิสมาร์กถูกกองทัพอังกฤษโจมตีจนจมลง จากลูกเรือทั้งหมด 2,200 คน รอดชีวิตเพียง 115 คนและแมวตัวเดียวคือออสการ์ที่ถูกพบลอยคออยู่บนเศษไม้กลางทะเล โชคดีที่เรือ HMS Cossack ของอังกฤษช่วยเหลือไว้ได้ ออสการ์จึงย้ายฝั่งมาอยู่กับสัมพันธมิตร แต่แค่ 5 เดือนต่อมา เรือคอสแซกก็ถูกเรือดำน้ำเยอรมนียิงตอร์ปิโดจนจม แมวตัวนี้ก็รอดอีกครั้ง และเริ่มมีฉายาว่าแซมผู้ไม่มีวันจม และเชื่อไหม แซมถูกส่งไปเรือลำที่ 3 คือเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Ark Royal แต่เพียงแค่ 20 วันหลังจากนั้น เรือลำนี้ถูกเรือดำน้ำเยอรมนีโจมตีจนจมอีก แซมถูกพบในสภาพเปียกโชกลอยอยู่กลางทะเล หลังจากนั้นกองทัพเรือตัดสินใจไม่ให้แซมขึ้นเรืออีกต่อไป เพราะกลัวว่ามันอาจเป็นคำสาปที่ทำให้เรือจม แซมจึงได้รับตำแหน่งพิเศษ พร้อมห้องพักและอาหารฟรีที่ชุมชนทหารเรือในเบลฟาสต์ เรื่องราวของแซมโด่งดังไปทั่วโลก แต่แซมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับชื่อเสียงของตัวเองเลย มันใช้ชีวิตอย่างสงบในชนบทของไอซ์แลนด์เหนือจนเสียชีวิตที่อายุ 16 ปี นี่แหละคือตำนานของแมวที่ใช้ไปแล้ว 3 ชีวิตจาก 9 ชีวิต เพื่อรอดจากความตายในทะเล แล้วคุณเชื่อเรื่องแมว 9 ชีวิตหรือยัง